ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมรหัส One Punch Man ผม พลังเหลือแค่นี้นะครับผม ก็คลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งที่ผมจะมาเปิดศึกกับเพื่อนนะครับผม อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ หนึ่งสองแปด นะครับทุกคน อันนี้คือเป็นเซิร์ฟเก่านะ คือผมยอมลดตัวลงมาเล่นเซิร์ฟเก่าเพื่อจะสู้กับเพื่อนเลยนะครับ คือพลังของเพื่อนผมเนี่ย ตอนนี้เท่าที่รู้นะครับผมก็น่าจะหลายแสนนะน่าจะหลายแสนอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ปั้นใหม่เลยคือ ผมจะเปิดศึกกับเพื่อนเลยนะครับผมโดยการปั้น ไอ ดี ใหม่ไปสู้นะครับผมอันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะ ซึ่ง อี พี นี้เราจะมาสุ่มตัวละครกันนะครับผมอันนี้ยังไม่ถึง rate การันตี เอส เอส อาร์ นะครับคือผมจะมาลองใช้สูตรการสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับสำหรับใครที่เล่นรหัสใหม่นะครับแล้วก็อยากรู้สูตรนะครับผมก็ดูคลิปนี้เลยนะครับผมมีสูตรอยู่รหัสที่ผมเล่นนะครับผมก็จะใช้สูตรนี้แหละในการสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับผม ทำไมเสียงมันสั่นๆวะในการสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับผมก็ใช้สูตรนี้นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมอ่ะขั้นแรกนะครับผมตอนนี้ตั๋วผมมีสิบใบพอดีนะครับคือผมจะสุ่มให้ได้ เอส เอส อาร์ นะก็คือเราใช้รูปโปรไฟล์ที่เป็นตัวละครที่เราไม่เคยเล่นไม่เคยปั้นนะครับผมเป็นตัวละครที่เรามีก็ได้แต่ว่าเราไม่ได้ปั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นก็กดสุ่มไอตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับทุกคนสุ่มไปก่อนหนึ่งใบนะอย่ากดสิบใบนะครับอันนี้กดทีละหนึ่งนะ อ่ะโอเคได้ตัว Mountain Top นะครับก็คือเป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับผมตัวที่เรามีก็ได้นะอย่างเช่นอันนี้นะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมอ่า ผมจะใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ทำการสุ่มไปอีกนะครับผมอ่าสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะ ปัง ก็มาดิครับอ่ะสุ่มไปอีกใบเฮ้ย เย็ดเคจงคำรามหอกหน่อไม้อ่ะสติงเกอร์เอามาทำไมเนี่ย ไม่อยากได้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำการอัญเชิญพิเศษกันเลยนะครับว่าเราจะได้ เอส อาร์ หรือเปล่านะครับ เอส เอส อาร์ โอเค เอส เอส อาร์ โอเคครับ จัดมา ปังปังโอเค เอส อาร์ มาตัวหนึ่งนะครับเริ่มสำรวจกันเถอะอันนี้เป็นเอ่อสปริงมัสแตงนะครับผมมัสแตงมัสเต นี่ครับทุกคน เอส อาร์ มานะครับผมตัวอะไรอันนี้ ด้วงหรือเปล่าพวกเราสามารถโอเคครับอาชูราคาบุโตะนะครับทุกคนอ่าก็คือผมไม่ตกใจหรอกเพราะว่า ไอ ดี ที่ผมเล่นก็มีเกือบทุก ไอ ดี นะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเราเอามาปั้นสู้กับเพื่อนเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผมสำหรับ อี พี แรกผมได้ เอส เอส อาร์ เป็นด้วงนะครับทุกคน การที่เราจะเล่นใหม่แล้วก็ตามพลังเอ่อประมาณหลายๆแสนเนี่ยผมว่าก็ยากอยู่นะครับทุกคนก็คือเราต้องใช้ การปั้นที่แบบหนักหนาสาหัสมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการปั้น ไอ ดี นี้อันนี้เป็น อี พี แรกในการสุ่มนะครับผมจะเป็นสูตรการสุ่ม เอ ส อาร์ นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหประสบความสำเร็จจริงๆด้วยผมคิดว่ามันจะไม่ได้นะโอเคได้เฉยนะครับโอเคเดี๋ยวเพิ่มดวงไปก่อน เอ่อเอาด้วงมาแทนอะไรดีนะ ตัวละครมันมีน้อยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมเอาด้วงมาแทนตัวนี้ละกันเอามายืนตรงกลางเลยนะครับทุกคน อ่ะประมาณนี้เนาะ สปริงมัดแตงมัดสแตงมัดเตเออผมชอบพูดชื่อมันผิดนะครับทุกคนไปคิดถึงไอ้รถมัดแตงอ่ะเออโอเคครับอัพด้วงไปก่อนเลยจังหวะนี้ ก็คืออัพเล่นๆไปก่อนนะครับคือตอนนี้ ไอ ดี กระจอกมากนะครับก็คือพลังแค่แบบยังไม่ถึงหมื่นเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีตอนที่พลังมันขึ้นหมื่นหรือว่าเกือบจะแสนนะครับ เออเออยังไม่ถึงด่านด้วยโอเค เดี๋ยวเราจะมาอัพตัวนี้กันต่อนะครับผมอ่าซื้อไปเลย จังหวะนี้อัพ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  น่าจะขึ้นได้ไม่ไม่ไกลหรอกครับทุกคนนี่นะขึ้นได้แค่นี้แล้วก็อัพไม่ได้ต้องถึงเวลยี่สิบสองด้วย อ่ะโอเคตอนนี้พลังอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับผมก็คือกระจอกกระจอกจะสัตว์จะอยู่ตรงทุยกระจอกมากๆเลยนะครับทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นสูตรในการสุ่ม เอ เอ็น อาร์ นะสำหรับใครที่ถ้าผมชอบลิ้นพันว่ะทุกคน เอส เอส อาร์ โอเค นี่นะครับทุกคนเมื่อกี้ยังไม่ถึงการันตีเลยนะการันตีมาต้องเอ่อห้าครั้งคูณสิบนะครับจะการันตีแน่นอนนะแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งสุ่มไปคูณสามเองนะครับผมก็สุ่มสิบใบสามรอบนั่นเองแต่สองรอบสองรอบแรกนะครับผมมันใช้แค่ เอ่อแปดใบนะครับทุกคนอ่าแล้วก็น่าจะเสียไปประมาณเท่าไหร่แปด แปดแปดเท่าไหร่เอ่อสิบหกนะครับผมสิบหกอ่ะยี่สิบหกใบนั่นเองนะครับทุกคน ก็เสียไปยี่สิบหกใบก็ได้ เอ ส อาร์ มาตัวหนึ่งก็ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับของกันก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันใน อี พี ต่อไปนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี แรกผมก็มาสุ่ม เอ เอส อาร์ นะครับผมยังไม่ได้สู้ไม่ได้ปะทะกับเพื่อนนะคือเพื่อนผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวใน อี พี หน้านะว่ารหัสเขาอ่ะก็มีตัวดีๆเยอะเลยมีอะตอมิกมีด้วงมีตัวอะไรที่แบบแบกทีมได้นะซึ่งตัวผมตอนนี้มีแค่ด้วงนะครับทุกคนก็เท่านี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบาย